รู้ทันพ่อตลอดเลยลูก
เนี่ยหนูสองคนก็พอแล้วพ่อว่าเริงชัย
แล้วก็ พ่อกลัวว่าตุ้มมงจะเหงาไงลูกจะได้มีน้องเป็นเพื่อนเล่นเยอะ
ไม่เหงาเหนื่อยอ่ะ
ๆ
พ่อทำอย่างเดียวเลยพ่อก็ไม่เลี้ยงหนูอยู่คนเดียวเลยอุ้มสองคนเลยเนี่ยตัวหนูก็น้อยๆอ่ะ
อืม
พ่อเริงชัยพ่อทำไมพ่อขยันทำน้องจังเลยอ่ะ
อ่ะก็
พ่อถ้าพ่อทำน้องเก่งขนาดนี้นะพ่อทำจักรยานให้หนูขี่มั่งเด้
มาตุ้มมง
อยากขี่จักรยาน
ไปกันใหญ่แล้วลูก
พ่อทำไม่เป็นนะสิลูกเดี๋ยวไว้พ่อไปซื้อมาให้แล้วกันนะลูกนะ
ก็ได้เอ้ยพ่อจ๋าวันนี้นะเป็นวันหยุดราชการพ่ออยู่บ้านแม่ก็อยู่บ้านลุงมงก็อยู่บ้าน
ว่าไงครับ
พ่อทำน้องให้หนูดูมั่งดิ
ตายแล้วตุ้มโมง
อะไรลูกตุ้มมงหนูจะดูไปทำไมลูก
เอาลุงมงจะได้จำไว้ไงว่าพ่อเริงชัยทำน้องยังไงพ่อเวลาพ่อไปทำงานหนูอยู่บ้านกับแม่หนูจะได้ทำน้องกับแม่มั่งอ่ะ
จำไว้
ไปกันใหญ่แล้วลูก
ไม่ได้เลยตุ้มมงเข้าใจผิดนะลูก
บอกลูกสิล่ะ
แม่เนี่ยเป็นของพ่อคนเดียวลูกส่วนตุ้มมงเนี่ยอย่าเพิ่งคิดเรื่องแบบนี้เลยตั้งใจเลี้ยงน้องไปก่อน
แล้วเมื่อไหร่หนูจะมีน้องคนอื่นเขาอ่ะ
ใจเย็นๆนะลูกยังเด็ก
พบกับดาว